จ๊ะเอ๋ทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะโอ๊ตมาอยู่ที่ข้างนอกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเวนดี้ กำลังรออาหารนะคะ ตอนนี้โบ๊ทใช้ กล้องจาก มือถือใหม่นะคะ ยังไม่ได้ รู้จักกับมันดี นี่เป็นครั้งแรกเลยที่กดใช้เพราะเพิ่งออกมาจากร้านโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวโบ๊ทจะทำคุยเรื่องโทรศัพท์ให้ฟังนะ หลังจากไปถึงบ้านก่อนนะ ตอนนี้ก็ ดู ไว้ก่อน บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งกันที่นี่แหละ ตอนนี้มิเตอร์ยังไม่ได้นะมิเตอร์ รอรับอาหารอยู่นะคะ ข้างนอกฝนตก ข้างนอกฝนตกนะคะ มีเรื่องโทรศัพท์จะเล่าให้ฟัง แล้วก็ลองดูว่าคุณภาพวิดีโอมันจะเป็นยังไงนะ นี่คืออาหารที่เราสั่งนะคะ ก็มี เบอร์เกอร์ของว่าเป็นเบอร์เกอร์ไก่ แล้วก็มีสลัด อะโวคาโดไก่ แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ รีบกินรีบกลับแล้วเดี๋ยวจะได้ไปโม้ที่บ้านให้ฟังเรื่องโทรศัพท์วันนี้ โป๊ทมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ปรากฏว่าโป๊ทกินไม่ทันมิสเตอร์ มิสเตอร์กินเสร็จแล้ว โป๊ทก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรกลับบ้านเลย เดี๋ยว I มากินต่อที่บ้านนะคะ วันนี้เนี่ยโป๊ทไปที่ร้านโทรศัพท์นะคะ โป๊ทใช้ ค่าย Varizon นะคะ ที่อเมริกานะคะ Varizon ประวัติที่ใช้เนี่ย ก็เกินสิบปีแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าตอนอยู่ไทยนะ โป๊ทจะใช้โทรศัพท์โนเกีย ตอนอยู่ไทยโป๊ทเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ต้องออกไปข้างนอกคุยโทรศัพท์คนเยอะมากเวลาอยู่ไทยเนี่ยโทรศัพท์โป๊ทก็จะมีถ่านสำรองอย่างน้อยสองก้อน เพราะมันต้องเปิดเปลี่ยนเปิดเปลี่ยนแต่ที่อเมริกานี่แบบไม่ได้ใช้ขนาดนั้นไง ไม่เคยเปิดอะไรโทรศัพท์เลยนะ ตอนที่โทรศัพท์มันเออเอออย่างเงี้ยก็จะมีเปิดดูบ้าง ว่าเออหน้าตาถ่านมันเป็นยังไง แต่ไม่เคยคิดว่าจะแบบจะซื้อถ่านสำรองมาใช้ไง วันนี้เนี่ยที่ได้มาเนี่ยโชว์ก่อน นี่เครื่องใหม่เครื่องใหม่ เครื่องเก่า trade ไปนะคะ trade ไป เครื่องเก่าโบทใช้ Samsung เอส ห้า นะคะ ใช้มาหลายปี ตอนแรกโบทบอกเขาว่าเออ I นึกว่าจะได้ ห้าสิบ มันได้แค่ สามสิบสอง ดอลลาร์เอง ก็เลยเออเอาไปเหอะก็เป็นเท่ากับว่าเป็นยอดผ่อนหนึ่ง หนึ่งงวดนะ เล่าให้ฟังในรายละเอียด คือตอนที่โบทมาอยู่ที่อเมริกาครั้งแรกเลยเนี่ยโบทจะใช้โทรศัพท์เป็นแบบแบบสไลด์ มันถ่ายรูปได้ด้วยอะตอนนั้นสมาร์ทโฟนยังไม่เข้านะคะ ก็ใช้อยู่ระยะหนึ่งแล้วพอ มิสเตอร์เขาตัดสินใจว่าเออเขาจะซื้อโทรศัพท์ให้ตัวเองด้วย เพราะมิสเตอร์อ่ะมิสเตอร์มีโทรศัพท์เป็นแบบพับๆธรรมดา เพราะว่ามิสเตอร์ไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์อะไรเอาไว้แค่แบบ ฉุกเฉินเขาบอกฉุกเฉินแล้วเขามีโทรศัพท์เขาจะทิ้งไว้ในรถนะเพราะเคยโทรไปเขาไม่เคยรับเขาบอกก็เอาไว้ใช้ฉุกเฉินไง เพราะฉะนั้น I ไม่พกไงคิดว่าเออเขาอยากได้สมาร์ทโฟนเขาก็เลยไปซื้อสมาร์ทโฟนมาโปก็อยากได้บ้างไง แต่ทีนี้โปก็จะแบบงกอ่ะโปก็จะดูว่าเออเงินค่าซื้อโทรศัพท์ของโบมันเท่าไหร่ ถ้ามันแพงก็ไม่เอาดีกว่า เพราะตัวเก่าไอ้สไลด์สไลด์ของโบยังใช้ได้ดีใช่ป่ะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เช็คให้ว่าเออ you เสียแค่ห้าสิบเหรียญเองนะเพราะว่ามันเป็นการอัปเกรดอยู่ได้ดีก็เลยเออก็เอาแล้วทีนี้โป๊ก็บอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วค่าใช้จ่ายล่ะมันยังไงเขาก็เช็คเช็คเช็คให้เขาก็บอกว่าเออปัจจุบัน I จ่ายอยู่เท่านี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อใหม่แล้วมันจะแพงเยอะไหมเขาก็บอกอ๋อไม่นะก็เนี่ยดูให้คือแบบต่ำสุดเลยมันจ่ายสองเครื่องบินเดียวไง ก็เท่ากับว่าสองเครื่องก็เท่ากับถัวเฉลี่ยแล้วอะเครื่องหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าสิบนิดๆก็แพงกว่าแพงกว่าของเก่าของเก่าเราจ่ายกันที่สามสิบเก้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วมันใช้ได้หลากหลายมากขึ้นความสามารถโทรศัพท์ถูกไหม แล้วมันเพิ่มมาแบบเออก็ห้าสิบเก้ามันก็เพิ่มมาแค่ยี่สิบบาทก็โอเคก็เลยเอาโทรศัพท์ตอนนั้นเนี่ยสมาร์ทโฟนอ่ะก็ไม่รู้หรอกทางร้านเขาให้อะไรก็เอาก็เป็นยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรมันก็ไม่รู้นะ ก็ใช้มา หลายปีระยะหนึ่งจนเราไปไทยกันพอไปไทยเนี่ยมิสเตอร์เขาก็ยังใช้ไอ้รุ่นเก่าๆของเขานะแล้วทีนี้เขาอยากได้ Samsung Note สาม ก็เลยไปซื้อ Note สาม ที่ไทยของเขาแล้วปรากฏว่ามันเอามาใช้ที่นี่ไม่ได้เฮ้ยก็เลยต้องส่งเครื่องนั้นอะไปให้น้องสาวก็เป็นของขวัญเขาไปของขวัญอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมิสเตอร์ก็ซื้อใหม่ที่นี่ พอมิสเตอร์เขาเปลี่ยนโบ๊ทก็เลยอยากได้บ้างไงทีนี้แต่ว่าโบ๊ทงก ก็รอแล้วโบ๊ทก็ดูว่าเอ๊ะมันมีรุ่นไหนที่ถ่ายรูปดีๆก็เห็นโฆษณาเป็น Samsung เอส ห้า แล้วจังหวะพอดีว่า เราเปลี่ยนระบบโทรศัพท์ทั้งหมดเลยจากยี่ห้อเก่าปิดหมดเลยแล้วเปลี่ยนมาเป็น Varizon แล้วได้บัตรของขวัญฟรีมูลค่าห้าร้อย โบ๊ทก็เลยได้จังหวะเอาบัตรของขวัญนั่นน่ะ เปลี่ยนเอาเป็นโทรศัพท์ของโบ๊ทก็เท่ากับว่าได้โทรศัพท์ฟรีมาใช้นะคะ Samsung ไอ้คือไอ้เครื่องไอ้เครื่องที่ใช้ไอ้ไอ้ Samsung เอส ห้า นี่แหละใช้มาหลายปีโบ๊ทไม่รู้ว่าว่านานว่านานเท่าไหร่แต่ว่าโบ๊ทไม่เคยคิดแบบจะเปลี่ยนแบบเอารุ่นใหม่รุ่นใหม่ไม่ใช่ก็จะใช้จนมันพังอ่ะก็ใช้ใช้จนแบบ เดี้ยงเหมือนกันกี่ปีไม่รู้ <laughs> โบ๊ทไม่รู้จำนวนตัวเลขเอาเป็นว่าใช้จนมันพังเลยเมื่อเร็วๆนี้โบ๊ทเตอร์ก็ก็ไปที่ร้านแล้วก็เปลี่ยนของเขาจริงๆแล้วเขาก็อยากได้แบบรุ่นทันสมัยเขาอยากได้ไอ้ปัจจุบันนี้มันเป็นโน้ตเก้าไอ้ Samsung Note เก้านะแต่โบ๊ทไปขัดเขาเว้ย <laughs> เขาบอกว่า you ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอ่ะแล้วตัวนั้นมันแพงอ่ะ you จะซื้อเอาแบบแพงๆทำไมแล้ว you ก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเยอะอ่ะเขาก็เลยเงียบคือเขาก็งอนเนี่ยแต่เขาก็ไม่พูดเว้ยเพราะมิสเตอร์ปกติเขาจะไม่เถียงไม่อะไรไงเขาก็เงียบแล้วแล้วทางร้านเขาก็จัดตัวไหนมาให้ก็เอาของเขาเป็น แอล จี แอล จี หกมั้งไม่ค่อยคุ้นกับยี่ห้อโทรศัพท์ก็เลยไม่รู้รุ่นนะเออมิสเตอร์เขาบอก แอล จี หกเขาหกหรือห้าอะไรประมาณนี้แหละเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาใช้แล้วปกติแล้วเนี่ยเราจะซื้อเงินสดจ่ายสดใช่ป่ะแต่ทางครั้งเนี้ยทาง Varizon อ่ะเขาก็บอกว่าเออเนี่ย you ไม่ต้องจ่ายเงินนะมันก็จะแบบเพิ่มเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปอ่ะมิสเตอร์เขาเออก็โอเคนะแล้วมันเพิ่มในบิลมันก็เหมือนแบบใช้ลืมๆนะก็ใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนโทรศัพท์โอ๊ตอ่ะมันเริ่มมีอาการเดี้ยงตอนแรกตอนแรกเลยเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลน้ำตาลขึ้น แต่ว่าโป๊ก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะมันยังใช้ได้อยู่ไงก็ใช้มาจากนั้นนะสองปีนะคะแต่ มีแต่หลายแต่ คือไอ้ตัวโทรศัพท์ที่ซื้อใหม่ๆมาเลยเนี่ยโป๊ใช้มาระยะหนึ่งไม่รู้กี่ปี อยู่ๆอ่ะมันมีอาการแบบชาร์จไม่ได้ เหมือนของพี่เตอร์พี่เตอร์ชาร์จไม่ได้เราก็เลยเอาไปที่ร้านแล้วร้านเขาเคลมให้ไม่เสียเงิน เพราะว่าเราจะเป็นลูกค้าที่แบบนานจัดมานานนะ เพราะว่าทางร้านเขา long term customer ไง แล้วเป็นลูกค้าที่ดี เราไม่เคยเบี้ยวไม่เคยจ่ายเงินผิดเวลา เขาก็เลยให้เครื่องเปลี่ยนมาใหม่ แต่ว่าเครื่องมันคงไม่ใช่เครื่องใหม่หรอก ก็ใช้มาจนไอเนี่ยมันเจ๊งเนี่ยแหละ จนแบบมันเป็นลักษณะคือคล้ายๆของมิเตอร์ของมิเตอร์ก็แบบชาร์จไม่เข้าแล้วพอซื้อซื้อถ่านสำรองเป็นครั้งแรกที่ซื้อถ่านโทรศัพท์สำรองมาเลยนะ ปรากฏว่ามันไม่เป็นที่ถ่าน มันเป็นที่โทรศัพท์มันชาร์จไฟไม่ได้แล้วอ่ะเขาก็ถึงไปเปลี่ยนเอาของเขามาเนี่ยแหละ แล้วของโอ๊ตอะลักษณะอาการคืออยู่ๆมันดับวูบไปเลยเว้ย <laughs> แล้วมันก็เกิดมาใหม่ <laughs> มันดับวูบไปเลยแล้วมันก็กลับมาใหม่ไงพวกก็กะว่าใช้ให้มันแบบให้มันตายคามือไปเลยแล้วกัน มันจะได้คุ้มๆสุดๆแล้วเนี่ย แต่มันไม่ได้เนื่องจากว่าโป๊รับงานทางข้อความโทรศัพท์ไง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันตายไปตอนที่โอ๊ตมีแบบข้อความเข้ามาว่าเออโอ๊ตต้องไปทำงานอย่างเงี้ยก็อด ก็เลยตัดสินใจบอกมิสเตอร์ว่าเออเนี่ยโทรศัพท์ I อ่ะมันม่องเท่งแล้วนะไปซื้อใหม่อยากอยากไปเปลี่ยนใหม่เนี่ยมิสเตอร์ก็เลยบอกเออเนี่ยให้รอปีใหม่ก่อน เพราะว่าคือเขาได้ เขาได้รางวัลเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนแบบของขวัญพิเศษ ภาษาอังกฤษเขาเรียก reward นะคะ คือได้แบบเงินเป็นเงินมูลค่าไม่ได้เป็นตัวเงินไง คือมูลค่าเท่านี้ให้เอาไปไปซื้ออะไรมาแล้วก็เอาไปเสร็จมาแล้วก็เอาไปขึ้นเงินว่าเออฉันได้ใช้ ตัวรางวัล ที่ฉันได้แล้วเอาเป็นของขวัญแล้วกันที่ฉันไปมาแล้วตามจำนวนนี้เงี้ย ตอนแรกที่เขาให้บอดูอ่ะคือสองร้อยเหรียญโบก็เออโอเค I คิดว่า I รอได้โทรศัพท์ I ก็ยังพอพอได้อยู่นะ แต่มันไม่เก็บไฟไม่อะไรแล้วไง มันเร็วมากถ่านไฟเร็วมากอ่ะ เสร็จปุ๊บโบก็รอก็ไม่นานเขาก็ไปเขาก็ไปคุยปีใหม่เปิดมาเขาก็ไปคุยกับทาง บริษัทเขาว่าเออมันจะยังไงแล้วเสร็จปุ๊บ โบก็เมื่อวานกลับมาบ้านแล้วมันรู้สึกอาการแบบมันเจ็บกล้ามเนื้อหลังมันก็บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไปหาหมอพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์วันนี้นะคะเขาบอก you ไม่เอาโทรศัพท์ใหม่หรอ <laughs> เอาโทรศัพท์ก่อน <laughs> หาหมอไว้ที่หลัง <laughs> แบบเห็นเห็นกับของเว้ยตัวช่างมันแก่แล้ว <laughs> ไปไปถึงที่ร้านโปรอะเยอะพอพอออกกันมาโปก็ถามวิเตอร์บอกเออ I difficult ป่ะ difficult คือภาษาอังกฤษมันก็แปลว่ายากอะแต่โปรว่าภาษาไทยมันคือเยอะ <laughs> เขาบอกใช่มากเลย you อะมาก <laughs> ถามเขาบอกว่าแต่ you รู้อยู่แล้วรู้จักเมีย you อยู่แล้วบอกใช่ <laughs> เยอะก็บอกมิเตอร์ว่าเนี่ยอยู่เข้าไปในร้านนะให้ you บอกเขาว่า I มาจ่ายเครื่องนี้คือคือโปะนะเพราะว่าก่อนไปโปก็เช็คในบัญชีออนไลน์ก่อนว่ามันมีอะไรยังไงบอกว่าของมิสเตอร์อ่ะเขามียอดค้างอยู่สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเหรียญมันก็จะปิดปิดราคาเครื่องนั้นแล้วก็เริ่มเครื่องใหม่เขาก็ได้เราก็ได้ใบเสร็จเอาไปเบิกก็บอกมิสเตอร์ว่า you เข้าไปนะ you บอกว่า มาปิดเครื่องนี้แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ให้ชี <laughs> เขาก็บอกเจ้าหน้าที่ไปเสร็จสรรพปุ๊บเราก็คุยกันตอนแรกยังไม่ได้เอาเครื่องก็คุยกันแล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเอ้ย you ไม่จำเป็นต้อง ต้องจ่ายหมดนะ you ก็จ่ายผ่อนไปสิเครื่องนี้แล้วก็เหมือนแบบโอนยอดได้ประมาณนี้คือแบบให้ให้ทำเป็นว่าปิดเครื่องนี้ไปแล้วแต่เอายอดผ่อนไปไว้ที่เครื่องใหม่อย่างเงี้ย พวกก็เลยบอกว่าไม่เอาเพราะว่าที่เรามาเราต้องการที่จะได้ใบเสร็จเพื่อไปเบิกกับบริษัทตอนแรกเขาก็แบบไม่ได้ไม่ได้พูดถึงแบบ คือเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าไม่เคยนั่งฟังเฉยๆพูดพูดคนเดียวพนักงานก็พยายามที่จะบอกว่าเออ you ก็ไม่เห็นต้องจ่ายอะไรก็ไปตอนสุดท้ายมันก็เลยบอกว่าคือ you ทำยังไงก็ได้วันเนี้ย I ต้องการใบเสร็จ สี่ร้อยเพื่อจะเอาไปเบิก ไปเบิกบริษัทเพราะเขาชีได้ปีใหม่มาสรุปสุดท้ายพนักงานก็บอกอ๋อ คือเครื่องเนี้ยทางบริษัทเขาจ่าย ให้อยู่ใช่ไหมบอกใช่บอกโอเคไอเข้าใจละ <laughs> ให้มิเตอร์พูดไม่ทันใจอะพูดเองอะพูดเองเดี๋ยวบอกจะเข้าใจไม่เข้าใจเดี๋ยวก็รู้ <laughs> อ่ะสรุปสรุปว่าก็ทำเรื่องได้ใช่ป่ะพอทำเรื่องได้เสร็จปุ๊บก็มาที่ป้าโอ๊ตปุ๊บก็บอกว่า โทรศัพท์ที่ไอจะเอาอะนะไอไม่ ไม่มายี่ห้อไม่ซีเรียสแต่ไอไม่เอา Apple ไม่เอา Apple เลยนะแล้วก็ไม่เอาแพงมากคือไอก็ให้มันเหมือนกับที่เครื่องที่ใช้อยู่ให้มันใช้อินเทอร์เน็ตได้ ให้มันใช้ เหมือนแบบมีรูปภาพได้ถ่ายรูปได้แล้วก็ต้องมีแจ็คใส่หูฟังเพราะว่าดู จาก YouTube ฝรั่งหลายๆคนหลายๆบางรุ่นเนี่ย มือถือมันไม่มีไอ้แจ็คใส่หูฟังผมก็เพิ่งรู้นะว่ามือถือบางอันมันไม่มีแจ็คใส่หูฟังเขาก็โอเคเขาก็ไปเอามาไปเอามาปุ๊บมันก็เลยได้เป็นเป็นยี่ห้อ แอล จี เหมือนของมิสเตอร์แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่กว่าคือรุ่น เจ็ดเขาเรียก จี เจ็ด ป่ะไม่รู้บางนะคะแต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นใส่กรอบไว้ป้องกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องกรอบ <laughs> มันบางปุ๊บก็เลยก็เลยอ่าแล้วราคามันเท่าไหร่ราคาเครื่องนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยนิดๆนะคะอย่างของมิสเตอร์อ่ะของมิสเตอร์มันประมาณแปดร้อยนิดๆนะคะทีนี้ ปุ๊บก็เลยบอกว่าอ่าแล้ว กล้องถ่ายรูปเป็นยังไงเพราะว่าเพราะว่าปุ๊บก็บอกใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้องถ่ายรูปอัดวิดีโอลง YouTube เขาก็เออพูดไปเสร็จปุ๊บปุ๊บก็เลยบอกว่าเนี่ย ไออะดูใน YouTube รีวิวนึงเขาบอกว่าของ แอล จี อะแต่รุ่นอะไรจำไม่ได้มันจะมีกล้องเป็นเหมือนแบบ wide angle lens คือมีแนวกว้างด้วยอย่างเงี้ยผมก็บอกเอออย่างนั้นก็ดีเขาบอกว่าอ๋อถ้ารุ่นนั้นอ่ะมันจะแพงกว่านี้ ก็หลักพันผมก็บอกโอ้งั้นไม่เอาอ่ะไม่ไม่ไม่ได้แบบจะซีเรียสอะไรขนาดนั้นเท่านี้ก็ได้ก็หันไปถามว่าเออ you โอเคไหมเขาบอกเออเขาโอเคนะ <laughs> คือเราต้องถามคนจ่ายเงิน สรุปก็เลยอ่ะเอาเอาตัวนี้แหละพอเอาตัวนี้เสร็จปุ๊บ กูก็ถามว่าเออแล้วมีแผ่นป้องกันด้านหน้าจอไหมแต่ที่นี่คือที่ถามเนี่ยมันไม่มีแบบรวมๆเข้าไปนะทุกอย่างจ่ายเงินหมดเลยคือมีแผ่นหน้าจอไหมมีไอ้ที่ใส่ ป้องกันโทรศัพท์กระแทกตกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามามันเป็นสีดำเว้ยผมบอกโอ้ยไม่เอาสีดำดิ <laughs> บอกไอ้ไม่ชอบเพราะของเก่าเพราะมันเป็นสีชมพูเดี๋ยวให้ดู นี่แต่อันนี้อันนี้มันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันคนละรุ่นคนละยี่ห้อไงแล้วความยาวมันก็ไม่เท่ากันเพราะโทรศัพท์ตัวตัวเก่ามันสั้นกว่า ผมก็เลยบอกว่า คือไอดูแล้วแบบไอไม่ไอไม่ชอบตรงนี้นิดนึงคือชอบที่มันบางแต่ไม่ชอบที่มันยาวแต่ดีมันไม่ยาวเยอะเหมือนกับ Samsung เอส แปด เพราะจับของเพื่อนโอ้โหมันยาวผมไม่ชอบมันยาวเยอะเกินอันนี้ก็โอเคพอพอรับได้ผมก็เลยบอกเขาว่าเออไอไม่ค่อยชอบนะแต่เดี๋ยวไอจะพยายามไม่ใช่ไอพยายามไอจะจะเปลี่ยนความคิดให้ชอบมันเพราะไอคงใช้อีกยาวนานเลย <laughs> เขาก็ไปหาที่เป็นสีสีมาแต่สีสีมันเป็นเหมือนแบบ แบบแฟชั่นปอกแฟชั่นแล้วโบทโบทไม่ได้แบบต้องการแฟชั่นโบทแค่ต้องการป้องกันโทรศัพท์เวลามันตกมันกระแทกอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบเหมือนพลาสติกเหนียวเหนียวอ่ะเหมือนของเก่าอ่ะแต่ส่วนใหญ่ของที่มันเป็นแฟชั่นมันเป็นพลาสติกแข็งคือถ้าตกคือแตกเหมือนกันโบทก็เลยอ่ะโอเคงั้นเอาอันนี้ดีกว่าก็ชอบมันเป็นของยี่ห้อมันเองไงแต่ที่เอามามันไม่ใช่ไงก็แบบเออเดี๋ยวมาทำยังไงให้มันเป็นสีสันเองแล้วโบทมีถุงใส่อันนี้เลยไม่ต้องเย็บใหม่นึกว่าต้องเย็บใหม่เพราะโบททำโทรศัพท์ตกบ่อย ดีมันมีถุงมันรองรับเพราะถุงโบททำไว้ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อ Gmail โบก็ล็อกอิน Gmail ไม่ได้เพราะว่าโบจำ password ดีแล้วนะมันก็ล็อกยังไงก็ล็อกไม่ได้เว้ยปรากฏว่ามาถึงบ้านแล้วเออมัน password จำถูกแต่จำผิดว่าตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็กอะมันก็เลยล็อกไม่ได้แล้วเขาก็ทำเรื่องแบบเออลืม password แล้วก็จะ reset ใหม่ทีนี้ระบบระบบของ Gmail เขาป้องกันโบเพิ่งมาเพิ่งมายกเลิกการขอ ขอเปลี่ยน password เออขอตั้ง password ใหม่ที่บ้านแล้วเรียบร้อย คือระบบเขาป้องกันดีมากเขาไม่ให้นะทันทีเขาบอกต้องรอประมาณ สามถึงห้า วันถึงจะส่ง password ใหม่ได้ทีนี้โบก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าแบบนี้เนี่ย ไอไปทำเองได้ไหมอะที่บ้านอะ you จะได้ไม่ต้อง แบบรอไงคือเดี๋ยวไอไปทำเองว่ามันต้องทำยังไง you ก็บอกมาเพราะฉะนั้นโทรศัพท์เก่าก็ trade เข้าไม่ได้ก็คือแบบเหมือน turn ไปอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เสร็จสับเขาก็บอกว่าเอออย่างนั้นก็ได้แต่ยังไง you ก็ต้องรอพาสรอไอ้ password ใหม่อยู่ดีไม่งั้น you ก็จะแบบโอนรูปภาพไม่ได้บอกอ๋อรูปภาพไม่ซีเรียสเอาแค่ เอาแค่ชื่อคนในนั้นพอแล้วเขาบอกอ๋อถ้านั้นได้เลยเขาก็เลยก็เลยสรุปว่าเขาก็เลยตั้งอีเมลขึ้นมาหลอกๆเพื่อจะโอนเอาเนื้อหาไอ้เลยนะ contact คนที่ติดต่อเข้ามาเท่านั้นเองแล้วจากนั้นผมก็เลยถามว่าเอาแล้วไอต้องรอ สามถึงห้า วันไหมแล้วไอต้องลบยังไงอะไรเงี้ยก็ถามถามถามเขาหมดเลยนะเขาก็สอนให้เขาบอกก็ได้อยู่ก็ เพิ่มเข้าไปเลยของกลับมาพวกก็เลยมาดูจัดการทำก็เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะและทีนี้ สิ่งที่ได้เพิ่มมา นี่ Tablet ขนาดนี้นะคะ มันเป็นขนาดที่โบเคยใช้แล้วโบขายไปแล้ว มันเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นลูกค้ายาวนานสิบปีขึ้นไป ก็เลยได้ Tablet ฟรีหนึ่งตัว เพราะว่าตามราคาท้องตลาดเขาก็พูดนะเออราคาท้องตลาดมันสองร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มเขาก็มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งนะพวกก็คิดไปเออว่ะ คือเขาอ่ะ ให้ลูกค้าผูกสองปี เพราะเขาจะได้จะได้เงินค่ารายเดือนที่เราใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะตัวนี้มันเป็นเขาเรียก Tablet to go ก็คือมันมี Wi-Fi ในตัวด้วย แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ สี่จี สามจี พวกก็บอกไอ้ to go to go นี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือน สี่จี อย่างงี้มั้ยเขาบอกเออใช่ของยูใช้ที่ไหน แล้วพวกก็บอกแล้วถ้าไม่เอาอ่ะ แต่บนนึกในใจถ้าไม่เอามันก็ขาดทุนใช่ป่ะ เราค่าค่าเครื่องมันสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ แล้วเราเสียเราต้องผูกกับเขาสองปี มันมันเดือนละสิบเหรียญสองปีก็สองร้อยสี่สิบอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หลุดเราก็ขายเครื่องนี้ก็ได้ใช่ป่ะ <laughs> นี่มันก็คิดเป็นเงินเป็นทองเว้ย เสร็จก็หาไปที่ไม่เดิมไม่ได้บอกว่าเออ ก็เอาเดี๋ยวไปหาเรื่องใช้เองแหละ ประมาณนี้นะ ก็เลยตกลงได้ตัวนี้มานะคะ ก็สองปีแลกกัน แล้วหลังจากนั้นแล้วแบบจะไปคงไปขายก็ว่าไป ทีนี้พวกก็เลยบอกพี่ดาวว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ เวลาเรา เดินทางทางรถอ่ะไอ้ก็มีอินเทอร์เน็ตเล่น เพราะว่าบอกเขาว่าถ้าเราไม่เอาไอ้ตัว เอาแต่ Tablet แล้วเราไม่เอาสัญญาณที่เป็น to go ไปด้วยได้ไหม เขาบอกมันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องไปด้วยกันพวกก็เลยอ๋อเขาคงแบบเขาอยากขายไอ้สัญญาณนี่ไง เพราะว่าเราใช้ hotspot อยู่แล้ว เราก็เลยไม่รู้จะเอามาทำไมอีกอ่ะ แต่สรุปสุดท้ายมิเตอร์บอกเออเอาไปเถอะเดี๋ยวหาหาเรื่องใช้เอง <laughs> เพราะของมิเตอร์มิเตอร์เขามี Apple อยู่ Apple เขาคือ Tablet ที่เรามีทั้งคู่อ่ะ เราไม่ได้ใช้สัญญาณอะไรเลยมันเป็น Wi-Fi หมดเลยไง เพราะเวลาใช้เราจะเปิดใช้ hotspot อยู่แล้วจากมือถือแล้วก็รับสัญญาณได้ใช่ป่ะ เสร็จมิเตอร์ก็บอกว่าอ๋อ I ใช้ I ใช้ Apple เอาไว้เอาไว้ฟังเพลงก็โอเคงั้น you ก็เอาไปให้เขาใช้สองเครื่องไปเลย <laughs> เพราะเครื่องนี้มันเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไงเออ ก็เลยสรุปออกมานะคะ แล้วก็ เรื่องอื่นๆ มิสเตอร์ก็นั่งฟังพวกก็นั่งคุยคุยกับพนักงานก็ทำไปนั่งฟังไปอ๋อแล้วก็อันนึงที่แบบพวกอยากเอามาคุยไฮเทคมากเลย ไอ้ตัวพวกก็ถามว่าไอ้หน้าจอป้องกันหน้าจอเนี่ย ปกติแล้วเราจะเป็นแผ่นๆใช่ป่ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะแต่ว่าใครที่รู้แล้วก็แล้วไป มันจะเป็นแผ่นๆนะมาติดแต่อันนี้เป็นเทคโนโลยีนาโน เทคโนโลยีนาโนพวกก็พยายามที่จะมองกล้องอยู่นะ แต่มันอดที่จะมองตัวเองไม่ได้ตาก็เลยเหมือนกับไม่ได้มองมองผู้ชมนะอ่ะจะพยายาม แต่พอมองกล้องก็ชอบแหงนคอทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีนาโนนะคะ นาโนก็คือ เขาเป็นน้ำเอาน้ำมาใส่แล้วก็ถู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 แล้วก็รอรอห้านาทีมันก็จะแข็งตัวนะว่าเออเว้ยเทคโนโลยีไฮเทค นะแล้วก็คุยเรื่องแบบ เออ เมื่อก่อนไอมาเนี่ยก็อยากจะเป็นพนักงานขายนะที่ประเทศนี้แต่พิจารณาแล้วจากที่แบบพนักงานขายแล้วก็ต้องรู้รายละเอียดต้องจำเรื่องภาษาไอไม่ผ่านอ่ะเขาถามเออ you อยากเป็นพนักงานขายอะไรยังไงก็คุยกันไปนะ แล้วก็คุยนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยคุยแบบ สรุปคือเราอยู่ในร้านโทรศัพท์เนี่ยสองชั่วโมงแล้วก็มันมีปัญหาไอ้ password เนี่ยที่โบ๊ทพยายามแบบ บอกเขาว่าไม่เอาไอไม่เปิดคือดื้อยังไงก็ไม่เอาไม่ยอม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  <laughs> สุดท้ายก็ได้ได้เรียบร้อยเสร็จสับพอจะกลับปุ๊บโบ๊ทก็บอกว่าอ่ะ โทรศัพท์เก่าอ่ะ you ลบข้อมูลให้หมดเลยนะเขาบอกอ้าวเดี๋ยว you บอก you you จะไม่ trade you จะเอาไปบอกไม่ใช่ไงคือตอนแรกอ่ะที่ไอว่าไอจะไม่ trade เพราะว่า ถ้าเกิดว่า you เอาข้อมูลมาไม่ได้ก็ต้องไปทำเองที่บ้านอันนี้ you หาวิธีทางทำให้ได้แล้วไงไอก็ไม่เอาไงเสร็จเขาก็บอกเหรอแล้วมีความรู้สึกว่าเออเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยุ่งยากเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำแล้วเขาปิดเขาปิดระบบไปแล้วประมาณนี้มั้งพวกก็เลยบอกเออไอขอโทษนะที่แบบ ทำให้เข้าใจผิดเงี้ยเออไอตกลงไอ trade แล้วการ you โอเคไหมเขาบอกอ่ะโอเคเดี๋ยวทำทำได้ไม่มีปัญหาก็ทำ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 มันก็เท่ากับว่า รถขายเครื่องนี้ไปเท่ากับเงินผ่อนหนึ่งหนึ่งงวดอะนะ ก็ดีนะผ่อนเพลินๆไม่ต้องใช้เงินก้อน โดยปกติแล้วเราเราเราย้ำเรารวยเราไม่ซื้อของเงินผ่อน <laughs> เรารวย <laughs> แต่ว่าให้พูดถึงเนี่ยนึกถึงตอนที่เรียนหนังสือเว้ยจ่ายค่าเทอมคือตอนแรกไม่รู้ไง ว่าเขาผ่อนค่าเทอมได้ไง โบก็มาขอเงินมิสเตอร์เต็มเลยว่าจ่ายค่าเทอมประมาณพันนิดๆต่อเท่าไหร่เหรียญพันนิดๆเลยนะงวดแรกอะจ่าย ก็มาขอก็ก็รู้สึกเกรงใจมิสเตอร์นะเพราะว่ามันต้องจ่ายเป็นเป็นยอดใหญ่อะแล้วมิสเตอร์ก็จ่ายเช็คเขียนเช็คแล้วปรากฏว่ามันจ่ายไม่ได้เพราะว่า อะไรโบจำไม่ได้ว่ะโบก็เลยต้องโทรเขาว่าเออจ่ายบัตรเครดิตได้ไหมก็โอเคได้แล้วพองวดต่อไปอ่ะโบก็ มามาถามมาบอกเขาว่าเออที่ที่แคชเชียร์เออว่ายอดเท่าไหร่อาจจะมาจ่ายเขาบอกเออถ้าเกิดยอดมันงวดนี้อยู่จ่ายเท่านี้บอกเอ้าเหรอมันจ่ายผ่อนได้ด้วยเหรอเขาบอกได้อยู่ก็จ่ายพวกเลยว่าเออว่ะมันก็สบายสบายไม่มีดอกเบี้ยด้วยอ่ะตั้งแต่เทอมที่สองเป็นต้นมามันก็เลยจ่ายผ่อนตลอดเลยไง เขาก็จะมีกำหนดว่าเออจ่ายเท่านี้แล้วก็มาบอกมิเตอร์มิเตอร์เขาก็โอเคมันก็เหมือนกับแบบแบ่งเบาภาระไปเราสามารถที่จะเอาเงินไปใช้ทำอย่างอื่นได้ก่อนอย่างเงี้ยเออพอมาอย่างนี้เออก็ดีนะ จ่ายผ่อน <laughs> คนรวย <laughs> สาธุขอให้รวยจริงๆก็มาเล่ากันเท่านี้นะคะเรื่องของโทรศัพท์ไปร้านโทรศัพท์มาได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วนะ ยี่ห้อเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง หัดใช้อย่างอื่นบ้างนะคะ แอล จี ไม่มี Samsung แล้วนะ แอล จี ตอนนี้เป็นสาวก แอล จี จนกว่ามันจะเจ๊งมันจะเจ๊งแล้วเดี๋ยวจะเป็นสาวกอะไรอีกก็ว่ากันไปที่นี่ใช้ ใช้แบบ เรื่องโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้สนใจเลยไม่เหมือนที่ไทยที่ไทยก็แบบจะเปลี่ยนเรื่อยๆเพราะมันเป็นตลาดใหญ่กว่าที่นี่ใช่ไหมก็เล่าเรื่องตลาดโทรศัพท์อะไรให้พนักงานฟังนะ โอเคเท่านี้แหละไปดีกว่าบ๊ายบาย ขอบคุณที่มามาดูวิดีโอโป้แล้วก็ ฟังนะคะถ้าใครอดทนฟังจนถึงจบนี่แบบขอบพระคุณมากเลยอ่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะไปละบ๊ายบายไปจริงๆสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ